เราทุกคนมีเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว คุณน่าจะจำเบอร์ของตัวเองและคนสนิทได้ขึ้นใจ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าตัวเลขเหล่านี้หมายถึงอะไร บวกสิบเอ็ด หรือบวกสอง บวกสาม บวกสี่ เหตุใดจึงมีตัวเลขต่างกันในแต่ละประเทศ และใครเป็นคนคิดค้นตัวเลขเหล่านี้ มาหาคำตอบกัน มีองค์กรระดับโลก ชื่อสหพันธ์โทรคมนาคมระหว่างประเทศ หรือ ไอ ที ยู เป็นหนึ่งใน สิบห้า สถาบันเฉพาะทางของสหประชาชาติ ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง การทูตระหว่างประเทศต่างๆทั่วโลก และเรื่องสำคัญอื่นๆอีกมากมาย หน้าที่ขององค์กรคือการจัดตั้งการเชื่อมโยงโทรคมนาคม และนี่คือขอบเขตความรับผิดชอบของ ไอ ที ยู เจ้าหน้าที่หน่วยงานนี้จะกำหนดรหัสให้กับประเทศต่างๆ และประสานงานการสื่อสารระหว่างประเทศ พวกเขาแบ่งโลกออกเป็นเก้าภูมิภาค แต่ละประเทศจะมีเลขนำหน้าของตัวเอง ซึ่งเป็นตัวเลขที่แสดงรหัสของประเทศ ขึ้นอยู่กับภูมิภาค เมื่อคุณพิมพ์เครื่องหมายบวกบนโทรศัพท์ตามด้วยตัวเลขแรก โทรศัพท์ของคุณจะเชื่อมต่อกับสายโทรศัพท์ของภูมิภาคที่ระบุโดยอัตโนมัติ ตัวเลขต่อไปจะทำให้รัศมีของบริเวณนี้แคบลงเหลือจุดเดียว พูดง่ายๆก็คือ ขั้นแรก คุณจะต้องเลือกทวีป จากนั้นเลือกประเทศ จากนั้นเลือกภูมิภาคในประเทศนั้น จากนั้นเลือกขอส่งสัญญาณในเมืองใดเมืองหนึ่ง และสุดท้ายคือหมายเลขที่ลงทะเบียนไว้ ตัวอย่างเช่น ประเทศในกลุ่มหมายเลขในอเมริกาเหนือ จะมีหมายเลขบวกศูนย์ศูนย์ ถ้าต้องการโทรไปภูมิภาคแอฟริกา คุณต้องพิมพ์บวกสอง และใส่รหัสประเทศที่ต้องการ ภูมิภาคที่มีรหัสสามและสี่อยู่ในยุโรป ดังนั้นตัวเลขแต่ละตัวจึงหมายถึงภูมิภาคต่างๆ คุณสามารถค้นหาตารางพร้อมรหัสภูมิภาคในอินเทอร์เน็ตได้เลย คุณรู้ไหมว่าเราเริ่มใช้การสื่อสารไร้สายอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่ในช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ และ สองพัน นี้เอง ก่อนหน้านั้นทุกบ้านจะมีโทรศัพท์บ้านอยู่หนึ่งเครื่อง โธ่รู้สึกแก่ขึ้นมาเลย โทรศัพท์บางรุ่นมีปุ่มตัวเลข และบางรุ่นก็เป็นแบบหมุน ในการหมุนหมายเลข คุณต้องใส่นิ้วเข้าไปในรูที่มีหมายเลข ใช้นิ้วหมุนเบอร์จนครบรอบ และรอจนมันกลับมาที่เดิม หลังจากนั้นคุณต้องเลือกเลขตัวต่อไป ใช่ คุณต้องใช้ความอดทนในการทำงานกับเทคโนโลยีโทรศัพท์ในตอนนั้น เนื่องจากเรากำลังพูดถึงอดีต เรามาดูกันว่ามันเริ่มต้นอย่างไร อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบล ประดิษฐ์โทรศัพท์เครื่องแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีการวางสายโทรศัพท์ทางไกลสายแรก ที่ทอดยาวผ่านเมืองเนวาดา รัฐแคลิฟอร์เนีย ตอนนั้นมันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมาก การพูดคุยกับคนที่อยู่ห่างออกไป สิบ ไมล์นั้นไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง สิ่งประดิษฐ์นี้กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ถ้าในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า มีเฉพาะคนรวยเท่านั้นที่ซื้อได้ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ โทรศัพท์บ้านก็กลายเป็นของธรรมดาในเกือบทุกบ้าน มีจำนวนผู้ใช้ถึงหลายร้อยล้านคนทั่วโลก แต่แล้วเทคโนโลยีไร้สายก็เข้ามา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โมโตโรล่าเปิดตัวโทรศัพท์ไร้สายต้นแบบเครื่องแรก และวางขายในอีก สิบ ปีต่อมา อุปกรณ์ชิ้นนี้มีขนาดเท่าก้อนอิฐและหนัก หนึ่ง กิโลกรัม บันทึกเบอร์ได้ สามสิบ หมายเลข และมีแบตเตอรี่ใช้งานได้ หกสิบ นาที ในอีก ยี่สิบ ปีต่อมา ความนิยมของโทรศัพท์ไร้สายก็เพิ่มขึ้น จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ไอ บี เอ็ม เปิดตัวสมาร์ทโฟนเครื่องแรก สอง ปีต่อมามันก็วางขายในตลาด ในราคาประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาท ภายใน หก เดือน มีการขายโทรศัพท์มากกว่า ห้าหมื่น เครื่อง สมาร์ทโฟนเครื่องแรกมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัส สามารถรับส่งอีเมลและแฟกซ์ได้ มีปฏิทิน สมุดบันทึกที่อยู่ และตัววางแผนการประชุม นอกจากนี้ยังมีคีย์บอร์ดแบบสัมผัส และสไตลัสอีกด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มีผู้ใช้โทรศัพท์ไร้สายอยู่ประมาณ สามสิบห้า ล้านคน ในปี สองพันแปด ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน ในช่วงเวลานี้บ้านในอเมริกาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้โทรศัพท์บ้านแล้ว เมื่อโทรศัพท์เครื่องแรกเกิดขึ้นตอนต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นักประดิษฐ์นิโคลาเทสลาได้ทำนายลักษณะของสมาร์ทโฟน เขากล่าวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ว่า เมื่อเทคโนโลยีไร้สายถูกนำมาใช้อย่างสมบูรณ์แบบ โลกทั้งใบจะถูกแปลงเป็นสมองขนาดใหญ่ เขาทำนายว่าคนเราจะไม่เพียงแค่สื่อสารกันเท่านั้น แต่ยังมองเห็นหน้ากันจากระยะทางหลายพันไมล์ด้วย เขายังบอกว่าผู้คนทั่วโลกสามารถใส่อุปกรณ์นี้ในกระเป๋าได้ด้วย ว้าว โทรศัพท์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลกของการสื่อสารเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกด้วย อุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือทำให้เกิดงาน สิบสี่ ล้านตำแหน่งทั่วโลก มีงานอีก สิบเจ็ด ล้านตำแหน่งที่ได้รับประโยชน์จากอุตสาหกรรมนี้เช่นกัน ตัวอย่างเช่น บริษัทที่เกี่ยวข้องกับกล้องและเลนส์สำหรับสมาร์ทโฟน และจำนวนงานก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณอาจไม่รู้ว่าอุปกรณ์ในมือของคุณทรงพลังแค่ไหน สมาร์ทโฟนของคุณมีประสิทธิภาพมากกว่าคอมพิวเตอร์นำทางของ นาซา ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพัน เท่า มันมีหน่วยความจำ หกสิบสี่ กิโลไบต์ และทำงานที่ความถี่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม เมกะเฮิรตซ์ ใช่ ผมไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรหรอก แต่เครื่องคิดเลขพกพา หรือแม้แต่ที่ชาร์จ ยู เอส บี ซี นั้น มีพลังในการประมวลผลมากกว่าคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุด ที่เราเคยส่งนักบินอวกาศไปดวงจันทร์ คุณรู้ไหมว่าโทรศัพท์ทุกเครื่องมีทองคำอยู่ นักพัฒนาใส่ทองคำลงในโทรศัพท์ เนื่องจากมีความเสถียรทางเคมีและนำไฟฟ้าได้ดี โดยพื้นฐานแล้ว วัสดุล้ำค่านี้จะถูกใช้ในแผงวงจร ถ้าคุณอยากได้ทองคำ ศูนย์จุดศูนย์สาม ออนซ์ คุณต้องมีแร่ หนึ่ง ตัน หรือสมาร์ทโฟน ยี่สิบเอ็ด เครื่อง และโทรศัพท์จำนวนหนึ่งที่ไม่มีแบตเตอรี่ จะมีทองคำ สิบจุดห้า ออนซ์ให้คุณ มีการสกัดทองคำจากแร่ได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ตันต่อปี หรือคิดเป็น เจ็ดจุดห้า ตันต่อวัน ถ้าพวกเขาเริ่มสกัดทองคำออกจากสมาร์ทโฟนในปริมาณนี้ ประชากรโลกจะไม่มีโทรศัพท์ใช้ใน ยี่สิบสาม วัน โทรศัพท์ของคุณมีระดับการป้องกันน้ำเข้า หรือเรียกย่อๆ ไอ พี มันแสดงให้เห็นว่าโทรศัพท์ของคุณกันน้ำได้แค่ไหน ถ้าเป็นระดับ เก้า โทรศัพท์ของคุณได้รับการป้องกันจากความกดดัน และอุณหภูมิสูง คุณสามารถค้นหาข้อมูลได้จากคู่มือผู้ใช้ หรือบนเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง โทรศัพท์เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในญี่ปุ่นกันน้ำได้ เพราะในประเทศนี้คนชอบเอาโทรศัพท์เข้าไปตอนอาบน้ำด้วย ใช่ เขาทำจริงๆ โทรศัพท์ไร้สายทำให้เกิดการปฏิวัติ จากนั้นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา การปฏิวัติครั้งต่อไปเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด หลังจากการเปิดตัว iPhone เครื่องแรก ตั้งแต่นั้นมานักพัฒนาโทรศัพท์จำนวนมาก เริ่มออกแบบตามแนว iPhone มันเป็นทั้งแฟชั่นและใช้งานได้จริง การออกแบบดังกล่าว perfect มาก คุณจะถือมันได้สบายๆ และมีหน้าจอขนาดใหญ่ ช่วยให้คุณรับข้อมูลได้ดีขึ้น จนถึงปี สองพันเจ็ด โทรศัพท์มีความหลากหลายมาก บางอันก็ค่อนข้างแปลก Motorola วี เจ็ดสิบ เป็นโทรศัพท์ที่มีคีย์บอร์ดหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มันดูเหมือนเครื่องปั่นได้ แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมมากนัก ในปี สองพันสาม Nokia เจ็ดพันหกร้อย เปิดตัว มันมีรูปร่างเหมือนหยดน้ำ และมีคีย์บอร์ดอยู่รอบๆหน้าจอ Haier พี เจ็ด Penphone นั้นดูเหมือนปากกา แต่มันก็ดูเหมือนรีโมททีวีด้วย สมาร์ทโฟนที่แพงที่สุดในโลกคือ iPhone หก ของ Falcon Supernova เคสทำจากแพลตินัมและมีทองคำ ยี่สิบสี่ กะรัต ที่ด้านหลังคุณจะเห็นเพชรเม็ดใหญ่ ราคาของมันอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ Apple ไม่ได้พัฒนาอุปกรณ์ของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังเพิ่มทีเด็ดต่างๆเข้าไปด้วย และนี่คือบางส่วน คุณสามารถเข้าไปที่ Safari เปิดเว็บไซต์อะไรก็ได้ แล้วคลิกปุ่มแชร์ ในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติม คุณจะเจอ Reading List สัญลักษณ์ของฟังก์ชันนี้คือแว่นตาทรงกลมของ Steve Jobs การออกแบบไอคอนของแอป Maps เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่จะแสดงที่อยู่จริงเสมอ มันเป็นออฟฟิศเก่าของ Apple จากนั้นก็แสดงที่อยู่ของ Apple Park แห่งใหม่ คำพูดของ Apple Think Different ได้รับการเข้ารหัสในคีย์บอร์ดเสมือนจริงใน Emoji Book แต่ถ้าอยากเห็นข้อความจริง คุณจะต้องแตกไฟล์ต้นฉบับด้วย Emoji แล้วขยายให้ใหญ่ขึ้น ด้วยขนาดที่เล็ก คุณจะไม่เห็นคำพูดนี้บนหน้าจอโทรศัพท์ ไอคอนคลื่นเสียงใน Voice Recorder ก็มีเหตุผลอยู่ เปิดแอปแล้วพูดว่า Apple โทรศัพท์จะบันทึก track ด้วยคลื่นเสียงที่คล้ายกัน เรามีเทคนิค gadget และสิ่งต่างๆ อีกมากมาย แต่เวลาหมดแล้ว เจอกัน